และยันว่าใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวผ้าลงลง เสาไทยบ้านขานนา ย่านว่าสิขาดลาดลง อย่ามาตีทะเลงลงเกี่ยวผ้าคือมายอกกายสาวบ้านนอกนาประสาซื่อๆดอกอาย และยานมาตัวหัวใจให้โลกคือตามลองลอง คือตัวน้องให้ลงคำหวานได้ยันเป็นตาคือตัวน้องให้ลงคำหวานได้ยันเป็นตา
ครับผมนะครับขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนะลุงป้านาอาทุกท่านนะครับเนาะและก็กราบสวัสดี FC ผู้ที่มาติดตามนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลนะครับ สวัสดีเป็นอย่างเป็นทางการครับมาพบกันกับช่างวัฒน์เหมือนเดิมนะครับผมมาพบกันกับช่างวัฒน์นะครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ ครับชุดนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นชุดในราคานะครับ 14,500 บาทนะครับผมเป็นชุดในราคา 14,500 บาทนะครับเป็นชุด 10 นิ้วแนวตู้ชิ้นเดียวนะครับผม10 นิ้วคาราโอเกะนะครับกับเป็นตู้ชิ้นเดียวครับผมบ่ได้แยกเนาะชุดนี้เนาะนะครับก็มีล้อเลื่อนด้านล่างตู้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะใช้งานเคลื่อนย้ายได้สะดวกและในพื้นที่ ที่มันกับบอแมนว่าคุขะนะครับมีล้อกับยู่ไปว่าไดครับถ้ามันคุขะหลายนะครับผม นะครับก็เป็นชุด 10 นิ้วคาราโอเกะนะครับผมสเปคงาน 10 นิ้วนะครับ โครงหล่อไว้คู่นะครับผม 10 นิ้วโครงหล่อไว้คู่แม่เหล็ก 156 นะครับความใหญ่ของแม่เหล็กก็คือ 156 นะครับผม นะครับ จำนวน 2 ดอกนะครับ10 นิ้วนะครับจำนวน 2 ดอกเล่นคู่กับเสียงกลาง 6.5 นิ้วนะครับ1คู่แหลม อีก 1 คู่นั่นเองนะครับมี pre 7 band นะครับผม pre 7 band แยก sub อิสระนะครับ1ตัวนะครับผมแล้วก็จะมี pre คาราโอเกะนะครับ1ตัวเล่นไมค์ได้2ตัวนะครับเสียงไมค์อิสระปรับ echo delay สั้นยาวได้นะครับผมโอ้ยหอนแห้งพี่น้องเหงื่อแตกเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นบลูทูธนะครับผม มีฟังก์ชันเล่น USB ได้นะครับ Memory Card ได้ AUX ได้ในตัวเดียวกันนะครับวัดโวลต์1ตัวนะครับผมเอาไว้ให้ นะครับลูกค้านะครับ ได้เบิ้งในแง่งไฟนะครับผมเวลาที่เราเล่นเบสแรงๆนะครับไฟอาจจะตกได้นะครับเราก็สมควรเช็คที่วัดโวลต์ได้นะครับสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับไฟสี1ตัวและสวิตช์ปิดเปิดทั้งระบบ1ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นแจ็ค input นะครับหรือแจ็คสัญญาณเข้านะครับผมรองรับสัญญาณอื่นๆยกตัวอย่างเช่นจะเป็นมิกเซอร์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมนะครับทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับได้หมดนะครับผมนะครับจะเป็นมิกเซอร์กับมอนได้ครับต่อคาราโอเกะมาใส่ได้อีกต่างหากนะครับผมด้านบนก็จะมีพัดลมระบายความร้อน1ตัวนะครับส่วนตู้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับตัดขาวดำนะครับผมประมาณนี้ครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมีปลั๊กไฟแยก1ตัวนะครับแล้วก็ แจ็ค input เอ้ย บอกผิดครับโทษหลายพี่น้องนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับเอาไว้ต่อครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับผมแบตเตอรี่เท่านั้นเองนะครับ 12 โวลต์นะครับบวกลบนะครับลูกค้าจะไปแต้มสีอีกก็ได้นะครับเพื่อที่จะจดจำได้ง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น speakon ตัวเมียนะครับเอาไว้รองรับสัญญาณเอ้ยลองเอาไว้ต่อพี่น้องโอ้ยลงทีลงแดนนะได้บาทนี่สวยหลายครับอันนี้ก็เอาไว้ต่อพ่วงเสียงกลางอีก2ดอกก็ว่ากันไปนะครับผมด้านในก็จะมีนะครับ นี่ครับด้านในนะครับผม switching กระดังในเล็กน้อยนะครับผม นะครับเพื่อที่จะเรียนได้สบายเนาะ จะมี AB นะครับ class AB 4 channel นะครับตัวนี้1ตัวนะครับผมเล่นเสียงกลางทั้งหมดนะครับตัวนี้จะเป็น class D ครับเบสนะครับตัวนี้เลยนะครับผม switching นะครับตัวนี้เลยครับตัวหนึ่งครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับผมชุดราคา 14,500 บาทนะครับผมชุดนี้ลูกค้า จะ ขอเพิ่มเติมนะครับผมเอา เนี่ยครับ สายพ่วงแบตเตอรี่เนาะผมก็เฮ็ดเป็นหัวคีบแล้วก็เป็นหูกระต่ายไอ้หัวแหวนให้ครับผมหางปลาเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมีไมค์ลอยครับชุดนี้ครับผมไมค์ลอยนะครับชุดนี้ราคา 14,500 บาทนี่คือไม่รวมไมค์นะครับผมไม่รวมไมค์ลอยนะครับลูกค้าขอเพิ่มเติมไมค์ต่างหากนะครับผมเดี๋ยวประกอบไมค์ลองให้เพิ่นในสักบาทนะครับ เป็นไมค์พระเอกงานขึ้นกันครับตัวนี้ครับเสียงคุณภาพเพราะมากครับตัวนี้ของแท้ 100% นะครับ ผมสั่งมาไว้กับว่าหลายดอกเอาที่จริงก็จะเอามาลองเพลงมวลเจ้าของกันละครับ ก็สั่งมาสำรองไว้เพื่อลูกค้าอยากได้เนาะก็ได้ แบ่งกันใส่ไปนํนะครับผม เสียงมวลเติบนึงอยู่เด้เพิ่นก็ได้ นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปเสียบไม้นะครับ เนี่ย ห่อนเลยแดด โอเคนะครับผมนะครับอันนี้คือเสียงไมค์นะครับผมชัดเจนนะครับผมเสียงดังเพราะๆนะครับอ่ะ สวัสดีครับเช็ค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 อันนี้คือเสียงกลางของจุดหานี่อยู่แค่คู่เดียวครับในงบนี้นะครับกับเสียงไมค์เข้ากันดีปานนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> หรือว่าเป็นน่าจะของวะเนาะนะครับปรับเอ็กโคใช่ไหมครับ เราทดสอบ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 เช็ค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 นะครับผมเอ็กโคก็ปรับได้นะครับโดย เสียงอิสระมากนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาฟังเพลงดีกว่าครับผมเสียงผมอาจจะบ่ม่วนเนาะ อาจจะบ่เข้าหูเข้าตาพี่น้องก็เป็นไปได้เด้เอาโอเคครับถอดไมค์ครับผม สิมาเทสฟังเพลงกันได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวฝนจะตกก่อนครับพี่น้อง โทรศัพท์กับฮอนแดดบ้างล่ะครับเดี๋ยวมาฟังกันเลยครับผม ช่างเบนซ์เก็บอันนี้ปิดด้วยนะ
ว่าทิ้งพี่มานักไทยอินเตอร์ เก็บเงินอย่างเดียวใจตา สมฝรั่งบ่สนใจด ไม่เผลอไม่เผลอกินเที่ยว ไม่แลเลี้ยวหลายใจดอกเอออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นแล้วนอนยังละเมอในฝันน้องเจอคนห่างอยู่ไกลในฝันน้องเจอคนห่างอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยขอมือคนโสดหน่อยได้ไหมจ๊ะ อันนี้ก็ยังโสดมานี่ เฮ้ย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  อ่ะเตรียมตัวนะจ๊ะคนโสดจ้า ถึงอยู่ไกลหัวใจนั้นยังมันเฮ้ยโอ้ยยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารดีน้องยังกินอ่องห้องยังเป็นฟ้าเขาใส่กัน ตั้งแดดนั้นมันบ่พ้นแสนหนาวว่าคนไทยคนลาวเฮ็ดงานอยู่ต่างไกล หลับเพราะว่าสาวนาในต่างแดนกอดหมอนแทนคนรักยามห่างไกล ถึงน้องจะอยู่ไกล บ่เคยมีผู้ใดมาแนบฝากใจอยู่ในต่างแดนมาแนบฝากใจอยู่ในต่างแดนคิดบ่ลงคงพอแท้เนาะถามมาพี่อาได้เสาหยุดงานคิดเขาขอดแฟนสาวไทยในต่างแดนเฮ็ดเฮ็ดสาวไทยในต่าง
ครับผมนะครับก็นะครับ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณภาพเสียงสมบูรณ์ 100% นะครับถูกใจแน่นอนนะครับตอนรับสินค้านะครับการันตีได้ครับว่าถูกใจ 100% นะครับผมแนวเบสลอยไกลนุ่มฟังเพราะนะครับแนวเบสฟังได้ทุกเพลงทุกสไตล์ครับจะเป็นดนตรีสดดนตรียังได้กันเลยครับมั่นทุกเพลงครับผมแนวเบสของผมครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับไปยังจังหวัดนะครับเจ้าของชุดนี้ก็คือเพิ่นอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมจัดส่งจากนะครับ มุกดาหารนะครับต้นทางนะครับก็คือจังหวัดที่ผมเฮ็ดงานนะครับผมต้นทางคือมุกดาหารจัดส่งไปจังหวัดจันทบุรีนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมเองนะครับ โอเคครับผม กะขอนะครับ ยุติการรีวิวนะครับเป็นเพียงเท่านี้ครับผู้ใดสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้ครับผมจะเป็น ID Line Facebook เบอร์โทรนะครับข้อมูลการติดต่อทั้งหมดนะครับแต่อยู่ ใต้คลิปนี้เลยครับผมเข้ามาสอบถามกันได้ครับบ่เฮ็ดบ่เป็นหยังครับผมคุยกันก่อนนะครับผมบ่ได้ติบ่ได้หายนะครับคุยกันแล้วบ่เอาก็บ่เป็นหยังครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ครับก็ขอยุติการรีวิวเป็นเพียงเท่านี้ครับขอกราบสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอ้ยเนาะลืมเว้าคักคำนี่แม่งอย่าลืมติดตามเด้อ